อยู่นั่น เฮ็ดบ้านแล้วเพิ่น
ไปตามมาสวนเพิ่นก็สิ
เพิ่นมาจากกรุงเทพ ก็เลยมีโอกาส ได้รับของอสมผู้ใด ผู้ใดอยากรับของคือเพิ่นก็ไปกรุงเทพมื้ออื่นมื้อฮื้อก็มาเขา ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ อ่ามื้อนี้ทีมงานอสม เอ่อรับของจาก ตวงทิพย์จินตเวชนะครับเอามาให้ เอามาให้ ผู้เพิ่นกักตัวอยู่บ้านนะครับ อ่าก็เลยเอามาหลังหลังที่แรกก็เขามายากแน่เลยในบ้านเพิ่นก็ได้นะครับมัน มันหลืบค่อยๆออกค่อยเขา เฮ็ดจังไดผู้บัดเทศเรามีเงินซื้อรถเราคือสิเข้าบ้านเข้าซองเราได้ผู้บัดต่อไปนะครับ เอาหมุนออกมาพี่น้องหมุนออกมาทาง ตัวนี้คือทีมงานอสมนะครับทีมงานอสม และนอนไปเลยก็ได้เพิ่น
นี่
โอ้เอาของไปขาย เอาของไปลงตลาด
ยังอ่ะพูดพูดพูด
จัดการทางไหนอีก
ปิดก่อนก็ได้
เห็นยังก่อ
นี่พ่อใหญ่แหวง
ใช่ล่ะ
นั่นเจ้าไว้
เห็นยังก่อ
พ่อใหญ่แหวงก็มีดมาตะวัน
นั่นนั่งอยู่นั่นจะบ่เห็น
เอาพ่อใหญ่แหวงเอามาหยังโอ้ยเนี่ย ครับพี่น้องตอนนี้ก็สิไป ต่ออีกนะครับ ไปต่ออีกอยู่บ้านที่เพิ่นมากักตัวอยู่ ทั้งในบ้านยังอีกอยู่ หา หาครอบครัวนะครับ ตอนนี้ท่านทีมงานอสมเพิ่นก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว เขาก็แล่นนำทางไป มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ พี่น้องผู้ท่านผู้ชมก็ ตอนนี้แล่นมาหอดแถวแถววัด ก็สิเลี้ยวซ้ายไป ก็สิเลี้ยวซ้ายออกไป ตอนนี้เขาไม่ได้บ้าน มันอาจจะจริงแน่ได้พี่น้องเด้อเพราะว่ารถสามล้อมันเต้นแห้ง รถสามล้อเต้นป้องแป้งป้องแป้งป้องเสียงดังอีแดดอีแดดนะครับเพนลงรถห่างรถเก่า ท่านผู้ชมก็ ทนทนทนเบิ่งไปนิดนึง ซึ่งเดี๋ยวเขาได้ ของมาจาก คุณตวงทิพย์จินตเวชนะครับ เราก็บ่มีตำแหน่งหน้าที่หยังดอกแต่ว่าเราว่า ในช่วงนี้ คนมากักตัวหลาย อยู่บ้านก็เลยอยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจผู้ที่มากักตัวโอ้ รถเต้นพี่น้องรถเต้น รถเต้นจน ผู้ขี่รถมานำห้องโอยๆล่ะ อ่า ว่าบ่เป็นล่ะพี่น้องเนาะ เออเฮาบ่มีเงินซื้อรถเก๋งบ่มีเงินซื้อรถปิกอัพคือเพิ่น ขี่รถสามล้อหาส่งของเพิ่นก็ยังว่าพี่น้อง เอ่อท่านผู้ชมก็ เอ่อ เบิ่งไปเนาะพี่น้องนะมาตอนนี้มาฮอดแล้วท่านอสมเพิ่นก็มา ก็สิสุดเดียวหั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว อ้าว มาฮอดแล้วโอ้ยพี่น้องจริงครับดิ้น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  ไม่กันสั่นก็เอาบ่อยู่เลยเพราะว่า บ่ต้องดับเครื่องหรอกมัน แต่ละมาแล้วบ่ผู้ ผู้รับของเพิ่น
จับจับจับไป เอามือจับไปเลย
ท่านถ่ายรูปเด้อ ท่านก็ถ่ายรูป เรียบร้อยยัง แล้วแล้วเนาะอ้าว
เห็นอยู่ห่วย
แล้วแล้วก็ไปต่อ
ยังดูแถวเว้ย
ไปต่อบ้านแม่ใหญ่ บ้านแม่ใหญ่นี่ ไป เสียงหัวเข่าท่าเนาะ พี่น้องทั่วประเทศฟังเสียงหัวมวนบ่ มีความสุขมากเลย ที่ได้มาแจกสิ่งแจกของเพิ่นก็มีความสุขหลายเนาะ ไปอีกบ้านหลังต่อไปครับพี่น้อง บ้านหลังต่อไปนี่เพิ่นสิมีอยู่สี่คนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเอาให้แล้ว ในเมื่อเขารับของมาแล้วเขาก็บ่ไว้ครับอสมนี่ เฮ็ดงานทุกด้านโอ้ยอ่อนซ้อนน้ำอสมอสม รพสตหนองเงินห้อย มันอ่าเป็นอสมบ้านหนองเงินห้อยเด้อพี่น้องเด้อ บางคลิปผมผมลงไปนี่ผมลงว่าบ้านหนองเงินห้อนมันก็ขอโทษขออภัยละพี่น้อง เขียนผิดนะครับ แล่นผ่านหน้าบ้าน ตอนนี้เฮา ร่วมทีมอสมนะครับพี่น้องเอา ของเกิดว่าถุงยังชีพมา ให้ เดี๋ยว ให้ผม ให้ผมเอารถไปเข้าห่มไปก่อนเดี๋ยวมันเสีย บาทเดียว เอาย้ำเขาไปอีกนะย้ำเขาไปอีกย้ำเขาไปอีกหาหมองเข้าห่มจักบาทเนี่ยบาทเดียวฝนตกมาเพราะได้มีหมองเพิง เอา เอาจังซี่แหละพี่น้องการขี่รถ สี่คนอยู่นี่เอาเก็บไปสิเดี๋ยวได้เอารถไปเข้าห่มไปก่อน นี่เดี๋ยวก็มาบ่เป็นละเอาพวกเขามาก็บ่บ่หลีกเนาะก็ให้มันชนกันแน่ธรรมดา
จักสุดค่ะจักสุดค่ะ เออ
ตอนนี้มีผู้โทรเขามาผมบ่รับ ตัดออกไป ตัดออกไปเลยผมผมไม่ยอมรับ เออเอาให้พี่น้องเลย ให้พี่น้องเลย ไป ว่าให้มันมวนมวนแน่ว่าให้มันมวนแน่เพราะว่าเฮาไทยออกไปนี่มันบ่ได้อยู่เฉพาะบ้านหนองเงินฮ้อยทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก ว่ามันมวนแล้วแต่ พี่น้องเบิ่งเอารถอสมบ้านหนองเงินฮ้อย ตาม
จะเฝ้าได้พ่อพ่อจะเถียงเพิ่นบ่ทันได้ใส่ ใส่แม่แต่เด็กแกอยู่ในหันเลยก็ได้ตัว นี่นี่แกไอ้นี่โลด จักสุดบ่บ้าน
เอามาสี่ชุดเด้อมันมีสี่คน
นี่แหละบ่
สี่ชุด
สามได้ดิ
เอามาอีกชุดหนึ่งด้วยล่ะ
เอามาอีกชุดหนึ่ง
ลงซื้อไปสี่คนเอา
เพราะว่า เจ้ากับอีนวลก็แล้ว เออเจ้าของบ้านนี่ล่ะลูก
กำลังเว้าเรื่องโควิดอยู่
ได้แล้วลูก
มารับ
พ่อพ่อมันยังเบิดชุดนั่นล่ะ
เอามาได้เลยเดียว
มันว่าสี่ชุดยังว่าบ้าน
ตอนนี้อสมบ่เข้าใจบ่เข้าใจกัน ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งว่า สามผู้หนึ่งว่าสี่เขาสั่งไปไว้ว่าสี่กับบ่สี่เนาะ ผมบ่ฮู้ว่า ผมก็บ่ฮู้ว่าผมถ่ายชุดนี้ผมสิลงได้บ่หรือคันได้ก็พี่น้องก็ต้องเบิ่งนะครับเพราะว่า บางคำเว้าผมก็สิพยายามตัด อันนี้เป็นของจาก อ่าคุณตวงทิพย์จินตเวช
เออ
จากคุณตวงทิพย์จินตเวช
นั่นล่ะคนของตวงทิพย์กับของประพัด
เพิ่นเอามามอบให้ พัฒพาพันธ์เพิ่นก็เป็นสจ
อืม ประพัดผ้าพันกับตวงทิพย์เพิ่น เออ ขอเพิ่นมาให้นะ
เป็นจังไดได้รับของจากเข้าเจ้าดีใจบ่
ดีใจแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังหมดของกิน
เอาขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยขอบคุณเพิ่นเด้อ
แม่ อยู่ดีไม่แห้งแล้วว่า แล้วล่ะเนาะถ่ายรูปเนาะอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก สำหรับ
มามาปลากระป๋อง
สำหรับไปแจกของมือนี้นะครับพี่น้องกา เบิดทีมงานอสม ก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกแจกของได้บัดนี้แต่ละ แต่ละมือนะครับพี่น้องว่าตั้งแต่มีของมาทางประธานเพิ่นก็สิแจ้งไปทางสมาชิกนะครับการ
หนึ่งเหลือชุดหนึ่งมีดกับอัน น่ารักจาน
อ่า มันเหลือสองตัว เจ็ดชุดก็เหลือสองแหม เอาไปหาชุดบ่แม่นบ่ โอ้
สี่ห้าหกกันนี่เหลือชุด
บักยำ
แอมน่ะเดี๋ยวชุดหนึ่งผู้ที่สอง
เป็นภาษาตัวนี้เป็นหกเหลือชุดหนึ่งเออเอา โอ้แสดงว่าผมก็นับบ่ถึงห้าถึงสิบท่านผู้ชม อ่าครบครบครบแล้วครับเหลือเหลือไปชุดหนึ่ง อ่าสำหรับ มื้อนี้นะครับพี่น้องก็ให้ อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe หรือกดติดตามให้ช่อง หมอลำเทิงตอนนี้ได้ยินเสียงรถแล่นออกเป็นแซวๆครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องสวัสดีครับ